จัดการมัน น้องแมวของพี่ อุ้ย โอ้โห ท่านี้คือมัน ดีเลยจัด ตอนนี้มันคลั่งอะ มันคลั่ง ทีเดียวพอ ทีเดียวพอ โอเค ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาลุย quest กันต่อนะ ในระดับ ห้า ดาว ตอนนี้ผมก็กำลังเตรียมนะครับ พวกอุปกรณ์ฮิลต่างๆนะ แล้วก็กับดัก ที่เราอาจจะต้องได้ใช้นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นขุย ขุยเรียก เรียกมังกรอ่ะ ประมาณนี้แหละ
Hi.
เออนะครับ ห้าดาว นาลูก้านะ ตัวนี้นาลูก้า quest นี้จะมาหลังจากที่เราเคลียร์ quest นี้นะครับ ก็เป็นตัวเดียวกันนะ อี พี นี้ก็แตกต่างกันที่สถานที่นะ โอเค ก็ไปลุยกันเราต้องหาเห็ดสีม่วงนะฮะ ในการผสม ผสมน้ำยาฟื้นฟู เห็ดสีม่วงก็หาได้ทั่วไปนะ หิ่งห้อย เก็บไปด้วยก็จะดีกว่านะ เผื่อเราทำกับดักได้นะมันต้องเป็นหิ่งห้อยทันเดอร์นะ ทันเดอร์ ตัวนี้ไม่ผ่าน ตัวนี้ใช้ไม่ได้ ลาก่อนโอ้ย อือหือ ดูมันเล่นแล้ว ประมาทได้ที่ไหนครับตัวนี้ ดับแรกเราต้องหา กำจัดตัวนี้กันนะอย่างไว มาละ แล้วก็สวนง่ายๆอย่างนี้ฮะ โอเค โทษที ไม่ใช่ชนิดนี้นะ ตามมีตามเกิด โอเค หมดเนี่ย หาไม่ได้ ก็ต้องขออภัยนิดนึงนะ เสียเวลาหาไอเทม หาหาไว้นะเผื่อจะได้ใช้ โอเค เห็ดสีม่วงนะครับ อันนี้สามารถมาทำเป็นน้ำยาได้นะ โอเค หมด หมดแล้ว หมดแล้ว แล้วก็เดินหานะครับ เจอแล้ว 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 อืม โอ้ป่าเพียบเลยฮะ หนีไปซะงั้น มาก่อนเลย ดับแรก อืม เปิดฉากก็เล่นผมก่อนเลยครับ สองทีแล้ว โอ้โห ขอคืนบ้างดิ อื้อหือ ได้แค่สองชาร์จนะ ได้แค่สองชาร์จ พี่ใช้ก็ใช้ไป อื้อหือ ป่าวุธลับ อืม ไม่ได้จริงๆ สู้ยากอะ มาแล้ว อื บ้าเอ้ย อืม ดีมากน้องแมว อือหือแข็งแข็งโป๊กเลย สวย กลางหัว โอ้โห สาแอบแล้วนะยังเห็นอีก เอ้ยแมวเวน โอ้โหดีอะหลบทัน อืมมันคลั่งมันคลั่ง คลั่งแล้วท่านผู้ชม ยังมีเวลาให้ผสมไอเทมนะ โอเค จับแมลงฮะจับแมลง อืม น่ารำคาญซะแล้วตัวนี้ อื้อหือฟันไม่โดนอีก หมดฮะ นี่ฮะได้กับดัก แล้วก็จะได้กับดัก สายฟ้านะฮะ มาหนึ่ง เดี๋ยวเราจะใช้กับมัน ตอนนี้มันไปที่เลขห้านะโอเคเจอกัน นี่ฮะตอนนี้เรามีกับดัก ส่วนอันนี้จะเป็นการผสมไอเทมสำเร็จรูปนะ ถ้าเราเคยผสมไอเทมผ่านรอบหนึ่งมันก็จะทำให้เรามี list แบบนี้เนี่ยมันก็จะจดจำไว้ นี่นะประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นช็อค โอเค มีแค่สองช่องครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ผสมไอเทมนะ อ้าว โทษโทษโทษวิ่งเลย ไปเลขห้าก็จะไปเลขห้า มันจะมาที่หก ไปหาเลยครับ วางเลยฮะอันดับแรก นะฮะถ้ามันวิ่งผ่านก็คือเสร็จแล้วนะ โอกาสมีครั้งเดียว จึก สวย โดนหนึ่ง กันนำฮะกันนำจังหวะนี้ ไปทันกิน ไม่เป็นไรถึงแล้วก็ได้หลายหมัด ระเบิด โอ้ย โคตรเจ็บ อืม ผมจะไม่ตายฮะรอบนี้ เราได้ทำการเตรียมการมาแล้ว ผสมต่อ ขาดแมลง ผสมได้เรื่อยๆฮะตราบใดที่มีวัตถุดิบนะ อันนี้ก็เออเห็ดก็หมด เราเพิ่งเก็บไปเมื่อกี้ ตอนนี้มันไปที่เลขแปดนะครับ ไปที่เลขแปด โอเค อันนี้เรากระโดดหนีนะครับ อือหือยังโดนอยู่ โอ้ย แย่แล้ว โอ้โห ตายจนได้ฮะ ไปเรียนต่อ ตรงนี้ก็มีเห็ดนะฮะ หิ่งห้อย หมด โอ้โห นี่เราเดินอ้อมนี่ว่ะ ในตัวเจ้าพวกนี้ก็มีเห็ดนะ ไอ้บทเนี่ย เราต้องฟันมันหนึ่งที โอเคอะไปลุยกันต่อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อ้าว มันไปซะแล้ว มันย้ายไปแล้ว หิ่งห้อย หิ่งห้อย สมุนไพรเพียบเลยนะ มา อย่าพึ่งเลยสิ อย่าพึ่งเลย ลบ มันมาโจมตีเรา ที่ไหนได้ โอ้ย ได้แค่สองชาร์จอะ เราได้แค่สองชาร์จเอง แบบนี้ไม่ดีนะ มันจะอาละวาด หนีอีกแล้ว รอบนี้ไปจุดไหนฮะ เลขหก น่าจะเป็นจุดพักฟื้นของมัน จัดการมัน น้องแมวของพี่ อุ้ย โอ้โห ท่านี้คือมัน ดีเลยจัด ตอนนี้มันคลั่งอะ มันคลั่ง ทีเดียวพอ ทีเดียวพอ โอ้โดนหัวนะ เรียบร้อยเจอสวนอีกแล้ว อันดับแรกก็รีบแล่วัตถุดิบเลยอะเพราะว่าเรา จำเป็นต่อ ในการใช้ทำอาวุธนะ อันนี้ก็จะเป็นน้องบีกับน้องวีนะของเรา การแล่วัตถุดิบเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันนะ ภายในหนึ่งตัวนี้นะมันก็จะมีหลายชิ้นส่วนนะ ในการใช้ทำอะไรแต่ละอย่าง มันก็จะมีวัตถุดิบที่แตกต่างกันไปนะ ก็ต้องไปดูในเมนูของการตีดาบนะเราก็จะเห็นกันเอง โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องตัดจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ